สวัสดีจ้า Hello everyone สำบายดีพี่น้อง Hello 大家好，又見到金伯婆嚟整木瓜沙律，有個 fans 喺西班牙嘅，係 fans 西班牙，佢喺睇住我嘅，佢就喺 Facebook 嗰度講噶，又想食呢個木瓜沙律，但係冇呢隻笨嘅，咁食唔到啦，就想俾我拍片，想睇咗我整嗰啲木瓜沙律啊，俾佢睇嘅嚇，所以就 OK 就整俾佢睇啦。วันนี้ก็จะมี FC นะคะ อยู่ประเทศสเปนนะคะ FC นะคะ ที่รู้จัก เขาติดตามมานะคะ เขาทักมาใน Facebook ก็บอกว่า เขาว่าอยากกินแต่ไม่ ที่ประเทศสเปนหาซื้อของไทยยากนะคะ ครกก็ไม่มีขาย ครกก็ไม่มี ก็บอกนึกอยากจะกินส้มตำ อยากจะให้แม่ใหญ่ทองม้วนทำส้มตำให้ดูหน่อย ก็เลยทำให้ดูนะคะ โอเคจ้า มาทำให้ดูเด้อจ้ะ มาเด้อจ้า โอ้ย คึดฮอดหลายๆ เด้อจ้า คึดฮอดข้อยบ่ คึดฮอดแม่ใหญ่ทองม้วนบ่จ้า มาเด้อจ้า มาเริ่มตำกันเลยจ้า ส้มตำปลาร้า วันนี้ตำส้มตำปลาร้าเด้อ เขาบอกว่าเห็นกินส้มตำแล้วนึกอยากกิน ไปอยู่ประเทศสเปนมาหลายปีแล้ว ไม่ได้กินอาหารไทย โอ้ย เป็นตาหอหลิน เป็นตาสงสารเนาะ ข้อยก็เว้าภาษากวางตุ้ง <laughs> เป็นตาสงสาร เออ 可憐啲人咧，住喺西班牙咧，就fans 啊，就好少有泰國嘢買㗎，好少食嗰啲，食到嗰啲泰國菜啊，所以又想睇啊，睇到都流口水啊，想食㗎啦。哦，ใส่กระเทียมเข้าไปแล้วจ้ะ ทีนี้จะมาใส่พริกแล้วนะ วันนี้จะมาตำหอยแมลงภู่ วันนี้จะตำมะละกอใส่หอยแมลงภู่จ้ะ 今日我整木瓜沙律落啲青口落去啊，ก็จะใส่หอยแมลงภู่นะคะ พริกแดงไม่ค่อยมี มีแต่พริกเขียว พริกไทยเนี่ยไปซื้อมาตั้ง 50 บาทพุ้นเด้อล่ะ มีอยู่ 10 กว่าเม็ด ตำแค่ใส่พริกแค่นี้พอ เดี๋ยวเผ็ดกินไม่ได้ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ใส่น้ำตาลกันกระเด็นไปก่อน 落啲辣椒，落啲蒜頭落去，落啲糖落去，驚佢彈啊！好啦，嚟盅啦，มาตำเลยจ้ะ วันนี้ตำใส่หอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่ลวกแล้ว เดี๋ยวตำใส่ 有啲人話啊，你又話最後一次整嘅，咁啊有啲 fans 啊要求啊嘛，係嘛？又想見到我又即係想笑下我啫，係咪啊？想笑下我啫，莫非都係。又冇人好似我咁啊，咁樣打扮啊，整餸啊，係嘛？冇咧，未見過咧。OK，มาใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลปรุงเครื่องไปเลย 落啲泰國黃糖落去啦，ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปนำแหน่ ใส่สักช้อนหนึ่งเนี่ย ช้อนหนึ่งเนี่ย ช้อนหนึ่งพอดีแล้วล่ะ มัดไว้ก่อน ทยอยเก็บของ โอเค โอเค ใส่มะเขือเทศ 落啲番茄落去，ใส่มะเขือเทศไปจักหน่อยแน่ ไม่ใส่ปูเค็ม ปูเค็มกินหมดแล้ว เพราะว่าปูเค็มวันนั้นซื้อมาเค็มเกิน ปูเค็มเค็มเค็ม มีแต่เกลือ ใส่เข้าไปแล้วมีแต่เกลือ ปูเค็มยังเน่าไม่พอได้ที่ไง มันต้องเน่ากว่านี้ไง มาใส่น้ำปลาร้าไปโลด ใส่ไปหมดเลย โอเค มา ใส่มะนาวไปก่อน ใส่น้ำมะนาวเพิ่ม ใส่น้ำมะนาวแล้วก็ใส่มะนาวเขียวเข้าไป โอเค ใส่น้ำมะนาวไปหน่อย มะนาวซื้อมา มะนาวก็นี่ก็แพงกันนะ มะนาว มะนาวแพงแพงพี่น้อง ใส่มะนาวไปลูกนึง เพิ่มน้ำมะนาวเอา 落啲青檸落去啦，檸檬汁都要落埋。มา ทีนี้มา ตำให้น้ำตาลละลายก่อน 整咗啲糖溶咗先。 จะไม่ใส่น้ำปลา เพราะว่าน้ำปลาร้านี่เค็ม ชูรสก็ไม่ต้องใส่ เพราะว่าน้ำปลาร้าเนี่ยมีชูรสอยู่แล้วแหละ มันนัวอยู่แล้วนะ น้ำปลาร้านะ ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องเพิ่มชูรส มา เอาจานก่อน บ่า ทีนี้มาตำละทีเนี้ย ปอกตี้หมกกว่าเราเฮยละ ก็มาเลาะใส่ลิ้วละอ่ะ ก็มาเลยจ้องละ โลโลใหม่ยะใส่ละ มาตำละทีเนี้ย <laughs> เห็นแล้วน้ำลายไหลบ่ เนี่ย ชิม มาชิม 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 ขาดเปรี้ยว ใส่เปรี้ยวช้อนหนึ่งพอดี พอดีหวานแล้ว มาชิมเบิ่งกันนะ อร่อย สุดยอด ทีนี้ก็เลาะตี้แช่งเฮาเหรอเฮ้ย ใส่หอยแมงภู่เข้าไป วันนี้ฉันมีผักสลัด จะกินกับผักสลัด ไม่ได้ลวกข้าวปุ้นหรอก ไม่ได้กินข้าวปุ้น ผักสลัด เดี๋ยวจะกินกับผักสลัดเนี่ย ซื้อผักสลัดมา มาตำใส่หอยแมงภู่เข้าไปแล้ว หอยแมงภู่เราต้องใส่ ต้องตำปลาร้ามันจังแซ่บ ที่จริงฉันว่าฉันจะกะว่าตำไทยอะนะ นานแล้วไม่ได้กินตำไทย เออ แต่นี่มีหอยแมงภู่มา เอ้ย กลัวจะไม่เข้ากัน ก็เลยตำปลาร้าแล้วกัน ตำปลาร้ามันจังเข้ากันไง มาใส่จานแล้วทีเนี้ย เสิงติ๊บ เก้าติมละ ใส่จาน ใส่จานโลด เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ เนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ย เป็นตาแซ่บบ่ มาชิม อร่อย นัวมาก มาเด้อจ้า ไปกินด้วยกันจ้า มาเด้อจ้า